สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 2 ครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อตอนที่แล้ว ผมได้นำเอาบทบัญญัติของพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก พระพุทธศักราช 2457 มาถ่ายทอดเป็นภาษากฎหมายดั้งเดิม ตามที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้ว รวม 9 มาตราด้วยกัน มาในตอนนี้ผมจะได้สรุปเนื้อหาสาระสำคัญเพียงย่อๆ พอเป็นสังเกตของแต่ละมาตราตั้งแต่มาตรา 1 ถึงมาตรา 17 ดังต่อไปนี้ 1. พระราชบัญญัติฉบับนี้มีชื่อเรียกว่าพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก พระพุทธศักราช 2457 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการให้ตราขึ้นใช้บังคับแทนกฎอัยการศึกพ.ศ. 2450 หรือรศ. 126 ที่ถูกยกเลิกไปเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2457 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2457 และมีผลใช้บังคับตั้งแต่นั้นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลา 98 ปีเข้านี่แล้ว 2. เมื่อมีเหตุอันจำเป็นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและป้องปัดภัยอันอาจจะมีมาจากภายนอก หรือภายในราชอาณาจักร จะได้มีพระบรมราชโองการให้ประกาศใช้กฎอัยการศึก ในส่วนหนึ่งส่วนใด หรือตลอดทั่วทั้งราชอาณาจักรก็ได้ และเมื่อได้ประกาศใช้เมื่อใดหรือณที่ใดแล้ว บรรดาพระราชบัญญัติหรือกฎหมายอื่นที่ขัดกับความในพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกนี้เป็นอันต้องยกเลิกไปทั้งสิ้น 3. ถ้าไม่ได้ประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร ในประกาศนั้น จะระบุว่าใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่ใดบ้าง 4. เมื่อมีสงครามหรือจลาจลขึ้นณพื้นที่ใดผู้บังคับบัญชาทหารซึ่งมีกำลังทหารอยู่ใต้บังคับไม่น้อยกว่า1กองพัน หรือเป็นผู้บังคับบัญชาทหารในป้อมหรือที่มั่น มีอำนาจประกาศใช้กฎอัยการศึกเฉพาะในเขตพื้นที่นั้น แต่ต้องรายงานให้รัฐบาลทราบโดยเร็วที่สุด 5. หากจะเลิกใช้กฎอัยการศึกณที่ใด ต้องมีพระบรมราชโองการให้เลิกใช้กฎอัยการศึกเท่านั้น สรุปง่ายๆเวลาประกาศใช้กฎอัยการศึกทหารมีอำนาจประกาศได้เลย แต่เวลาจะเลิกต้องมีพระบรมราชโองการเท่านั้นจึงจะเลิกได้ 6. ในเขตพื้นที่ที่ประกาศใช้กฎอัยการศึกนั้น เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารมีอำนาจเหนือเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนทุกตำแหน่ง โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนต้องช่วยเหลือราชการทหารทุกอย่าง ตามความต้องการของเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร 7. พลเมืองซึ่งกระทำความผิดอาญาในเขตพื้นที่ที่ประกาศใช้กฎอัยการศึก ต้องพิจารณาพิพากษาในศาลทหารทั้งสิ้น และให้เป็นไปตามพระธรรมนูญศาลทหารทุกประการ 8. เมื่อประกาศใช้กฎอัยการศึกในเขตพื้นที่ใด เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารมีอำนาจเต็มในการตรวจค้น เกณฑ์ ห้าม ยึด เข้าอาศัย ทำลาย หรือเปลี่ยนแปลงสถานที่และขับไล่ 9. การตรวจค้น สามารถตรวจค้นสิ่งทั้งหลายที่จะเกณฑ์ จะห้าม จะยึด หรือจะเข้าอาศัย ไม่ว่าในที่ใดหรือในเวลาใดได้ทั้งสิ้น และยังสามารถตรวจจดหมายหรือโทรเลขที่พลเมืองมีถึงกันได้ด้วย 10. การเกณฑ์สามารถเกณฑ์พลเมืองให้ช่วยกำลังทหารได้ทุกประการ เกณฑ์ยวดยาน สัตว์พาหนะ เสบียงอาหาร อาวุธ เครื่องมือ เครื่องใช้จากบุคคล หรือบริษัทใดๆก็ได้ 11. การห้าม คือห้ามมิให้ประชุมมั่วสุม ห้ามออกข่าวสารอันไม่สมควร ห้ามมิให้พลเมืองสัญจรไปมาในทางหลวง และห้ามใช้อาวุธบางอย่าง 12. การเข้าพักอาศัย ถ้าเห็นมีความจำเป็นในราชการทหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารสามารถเข้าพักอาศัยได้ทุกที่ 13. การทำลายหรือเปลี่ยนแปลงสถานที่ หมายถึงเผาหรือทำลายเสียก็ได้ หรือจะสร้างที่มั่น ดัดแปลงภูมิประเทศ หมู่บ้าน เมืองสำหรับการต่อสู้และป้องกันของฝ่ายทหาร ก็สามารถทำได้ทุกอย่าง 14. การขับไล่บุคคลใดที่ไม่มีภูมิลำเนาแน่นอน หรือมาอยู่อาศัยเป็นการชั่วคราวออกจากเมืองหรือตำบลนั้นได้ 15. เมื่อเกิดความเสียหายใดๆ จากการกระทำตามอำนาจหน้าที่ของฝ่ายทหารเกิดขึ้น บุคคลหรือบริษัทใดๆจะร้องขอค่าเสียหายหรือค่าปรับอย่างหนึ่งอย่างใดแก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารไม่ได้เลย 16. ในยามสงบ เจ้ากระทรวงซึ่งบังคับบัญชาทหาร มีอำนาจตรากฎเสนาบดีขึ้นสำหรับบรรยายความเพื่อให้มีความสะดวกเรียบร้อย ในเวลาที่จะประกาศใช้กฎอัยการศึกได้ตามสมควร แต่ในเวลาสงครามหรือจลาจล แม่ทัพหรือรองแม่ทัพมีอำนาจออกข้อบังคับเพิ่มเติม เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ หรือข้อบังคับของแม่ทัพอย่างเป็นทางราชการแล้ว ให้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพระราชบัญญัตินี้ ท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดที่ผมได้เล่าให้ฟังโดยสรุปมา2ตอน เป็นสาระสำคัญของพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก ที่ใช้บังคับมาตลอดเวลาเกือบ100 ปีเข้านี่แล้ว โดยไม่มีใครกล้าหือ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกในตอนที่ 2 ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ